ครับแล้วก็ผมไกด์เดอะเกมทีวีแล้วนะครับ นี่ผมก็จะมาเล่นเกม Run Ranger นะครับ เนื่องจากไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ ขอบอกไว้ก่อน นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากเลย เออเราจะมาเล่นอะไรกันดี ตีอะไรดีตีกิวดีไหม ที พี พี ขอเก็บแป๊บนึงครับ มันก็จะเป็นนุ่ยมาครับแต่ผมชอบน่าจะชอบอันเก่ามากกว่านะ ก็จะจะมาตีสเตชันครับ อุ้ยอยากได้เอ็ดเวิร์ดอ่ะ มาครับเราจะ ถ้าไม่ได้นี่ก็ แย่เลย ตัวป้อมเอาตัวเอาตัวตีหน้าเอาตัวตัวตัวตีป้อมไป ตีไปเลยนะ ทำไมมันกากอ่ะ ไม่ไม่ ถ้าแพ้ก็ต้องขออะไร เอาแน่ๆเลย น่าจะแพ้แหละ น่าจะเศร้าแล้วน่าจะได้ โอ้ เข้าไปยิงครับสู้ไม่ได้จริงๆ สู้งานไม่ได้ จริงๆดีกว่า นี่ผมอาจจะดูผิดพลาดนิดนึงนะครับ ลบไปเก้าสิบห้า เราสองแล้ว โอ้เล่นไม่เก่งจริง
โอ้
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องแค่นี้จริงๆนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ